ครับผมครับสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหวยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับสูตรหวยน้าอ้วนนะครับ เพราะยังว่าจะสอนหมาให้เฮาอย่าสอนเต่าให้มุดน้ำคำนั้นก็บ่ควรพี่น้องนะครับ ก็สิได้นำสูตรนะครับลาวพัฒนามาให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ คนเก่าก็พอจะรู้แต่คนใหม่ก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ต้องเฮ็ดให้เบิ่งก่อนนะครับ ผมจะย้อนให้ดูแค่สี่งวดก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่านะครับเราจะได้ดูไทม์ไลน์การเดินของสูตรให้พี่น้องเบิ่งและคิดพิจารณาไว้นำกันนะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางนั้นนะครับมันมีขอบมีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ มักกระจัดขัดกระพานนะครับ แต่นะครับของเราก็เดินดีดีพี่น้องสี่คู่วัดใจนี่สูตรที่สองนี่ ได้มาสองวันซ้อนๆเลยพี่น้องเข้าตัวเน้นบนล่างบนล่างสองวันซ้อนเลย แต่เมื่อคืนวืดไปนิดเดียวพี่น้องนี่นะครับเพราะความตัดสินใจของผมมันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่พี่น้องนะ เออนี่ ผมให้เด่นไปที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับให้บนนี่เห็นไหมบนนะครับศูนย์กับหนึ่งให้บนไป นะครับนี่วิ่งรูด ผมให้ไปที่ศูนย์สี่กับหนึ่งสี่มันมาหนึ่งห้าพี่น้องเนี่ยจับหนึ่งสี่หนึ่งหก มันเป็นการนะครับคาดที่ไม่ถูกต้อง <laughs> ผมน่าจะให้หนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับเอาขอบคุณนะครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับที่สนับสนุนช่องมานะครับเนาะ ก็บัญชีคนที่มาใหม่ก็จะตามนี้นะพี่น้องเนาะก็เป็นการสนับสนุนนะครับให้น้ำชากาแฟก็ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องนะครับ ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจพี่น้องเมื่อสุขุสุคนนะครับเนาะ ผมก็จะทำให้เต็มที่และก็พยายามให้เต็มที่พี่น้องนะครับ เอามาดูชมกันเลยนะครับของเราวันนี้นะสูตรสี่คู่วัดใจสูตรที่สองแล้วล่ะ ของผมก็มีอยู่แค่นี้แหละพี่น้องนะครับ อ่ะดูชมกันเลยนะครับ เอาดูแล้วก็ไปเปรียบเทียบกันนะอาจารย์เนาะอืม ทุกๆท่านนะครับ เอาเบิ่งชมกันพี่น้องนะครับเสียงหลงแล้วผม เออเพราะอะไร เพราะว่าคัดจมูกพี่น้องเป็นหวัดนะครับต้องใช้ยาดีหน่อยนะครับกว่าจะพูดได้นะพี่น้องนี่ ยาดีผมคือพริก <laughs> เอามาเบิ่งมาชมกันพี่น้องนะครับงานตำรวจไม่อยากอวดทหารนะครับ สูตรที่ผมใช้นะครับก็จะมีนะครับ อ่าหลักพันนะครับสองครั้งนะครับ หลักพันสองครั้งนะครับได้ที่ศูนย์ หนึ่งสองนะครับ วันนี้ได้ที่สอง นะครับ สูตรก่อนหน้าก็มีนะพี่น้องแต่ผมนะครับไม่ได้ทำแล้ว นะครับเพราะมันหลุดซ้อนงวดนะครับ สูตรที่ผมใช้มันก็นะครับหลักหลักพันคูณสาม สามศูนย์สามก็เป็นศูนย์หนึ่งสองเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวจะมาคัดให้นะครับ แล้วมาดูนะครับของงวดต่อมาก็คือหลักหมื่นสองครั้งก็ได้ที่ศูนย์หนึ่งและสองอีก ตัวที่มาก็ยังเป็นสองอีกพี่น้องนี่เห็นไหม พี่น้องจะฝากงงเด้อเดี๋ยวผมจะทำให้ดูชัดๆนะครับ เพราะว่านะครับผมมีสูตรคัดของผมอีกสูตรหนึ่งนะครับ จะให้พี่น้องดู เอาดูของสูตรเดิมนี้ก่อนนะครับ งวดนี้นะครับหมื่นสองครั้งก็ได้ที่ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยผมเลยไม่คิดว่านะครับเขาจะเดินมาอย่างนี้ยาว ผมเลยให้ศูนย์กับหนึ่งนะครับปรากฏว่ามาที่หนึ่งก็คือหนึ่งห้านะพี่น้องเนาะของเมื่อคืนนี้เห็นไหม เนี่ยนะครับผมก็เลยให้ศูนย์กับหนึ่งไปนะครับเพราะว่าการคาดคะเนของเรานะครับมันถูกต้องนี่นะครับมันเดินมาแล้วนะครับนี่ มีตัวตัวท้ายทั้งนั้นเลยตั้งสามสี่งวดนะครับ ผมเลยคาดคะเนว่าไม่ศูนย์ก็หนึ่งเขาต้องมาแน่ๆผมก็เลยให้ไปนะครับแต่ผมเป็นหนัก ชนนะครับหนักตัวชนก็คือศูนย์กับหนึ่งนะครับ มันก็เลยทำให้ผมจับไม่ได้พี่น้องนี่ เนี่ยผมไปให้สี่กับหนึ่งนี้มากไปให้ค่าตัวนี้มากไป นะครับ เอามาเบิ่งมาชมวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบหกกันยายนหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ สูตรสี่คู่วัดจะเสียงหลงเลยพี่น้องเพราะว่าผมกินพริกนะครับเพื่อให้จมูกมันโล่งนะครับจะได้พูดชัดจาชัดเจนพี่น้อง เอานะครับ หลัก หมื่นสองครั้งนะครับได้ที่แปด เก้า ศูนย์ นี่พี่น้องนี่มันชนนี่ วันนี้ชนแล้วนี่ พี่น้องชนตัวไหนพี่น้องดูเอาเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สมมุติถ้าผมเอาสูตรที่สองผมมาคัดนะ สูตรที่สองผมมาคัดนะครับ สูตรคัดผมจะได้ที่หก และเจ็ดนะครับนี่ หกและเจ็ด อันนี้ได้สี่ ห้า นะครับอันนี้ได้ ห้าหก นี่เห็นไหมพี่น้อง สองหก นะครับ สองห้า หนึ่งห้านะครับวันนี้เราจะได้ตัวไหนนะครับ อ้าว ปรากฏว่ามันชนสองตัวนะครับ นี่มันชน ถ้ามันชน ผ่านเลยที่เราทีนี้พี่น้องนะครับ ถ้ามันชนแบบนี้นะ ผมชนให้เลยผมให้เลยนี่ เอ่อ มันชนแปดกับเก้าเนาะ เอาวิ่งก่อนพี่น้องวิ่งลูดก่อน อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจร้อนนะครับ <laughs> วิ่งบนเลยอ่าสูตรนี้ก็ชอบมาบน นะครับ ให้ไปที่แปด นะครับลองเก้านะครับ อ่าแล้วพี่น้องเห็นไหมตัวเน้นผมมีแล้วนะนะครับผมก็จะให้ที่ นะครับ แปดห้า ครับแปดสอง เก้าห้า นะครับแล้วก็เก้าสอง เก้าห้าเก้าสอง นะครับ ถ้าเราจะซวยจริงๆนะครับให้พี่น้องเล่นเก้าแปดเลยนะครับ เอาตีกรอบไว้ก่อนพี่น้องเผื่อไม่ไปไหนนะครับให้อยู่ในนี้แหละ ให้พี่น้องสังเกตดูตัวเลขเด้อเพราะว่าตัวเลขนะครับแต้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องต่อไปนี้เพราะว่า อาทิตย์ก่อนนี่แต้มต่ำมากเลยนะครับ อันค้นหาแต้มเลขนั้นผมว่ามีเด้อผมไม่ทำผมให้เป็นตัวตัวไปเลย <laughs> แบบนี้เลยนะครับสี่คู่วัดใจนะครับ ทำไมผมต้องให้แปดห้าแปดสองเก้าห้าเก้าสองก็นี่ไงพี่น้องสาเหตุ เห็นไหมแปดมันชนแล้วนี่พี่น้องนี่อ่าชนกับสูตรแรกของเราแล้วนี่ อืมนี่นะครับพี่น้องเล่นแปดเจ็ดแปดเก้านี่ก็ได้นะครับเก้าแปดเจ็ดเก้านี่ เจ็ดเก้านี่ก็สวยนะครับ เพราะว่าผมให้เด่นไปที่เจ็ดกับแปดนะครับผมถ้าเบิ้ลแปดแปดเหมือนของผมเลย เพราะว่านะครับ สูตรนี้กับสูตรนี้มันไม่มันมาที่แปดกับเก้า อยู่ในนี้มีแต่แปดตัวเดียวที่มันชนนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับ ถ้าสี่คู่วัดใจเราไม่ทำงานวันนี้นะพี่น้องเลี้ยงที่มีแปดนะครับก็มีแปดห้าแปดสอง แปดหกแปดเจ็ดสี่คู่มันไม่เยอะพี่น้องนะครับ แต่วันนี้ก็จะเน้นให้ที่แปดนะครับสองคู่นี้ นะครับเนาะ นี่นี่แหละคือการคิดและคำนวณนะครับผม พี่น้องวิ่งรูดเอาก็ได้บนเนี่ยผมให้แปด นะครับแปดบนแปดล่างก็ได้พี่น้องนะครับ นี่นี่เนาะเขาจะมาอย่างนี้แหละนะครับ อ่ะมันไม่แต้มสีมันเลยไม่ถูก <laughs> ขออภัยพี่น้องสุ่มเสียงมาดีนะครับเนาะ แล้วอย่าลืมนะถ้ามันหลุดมาพี่น้องเล่นตัวนี้ไว้ด้วยเด้อ นี่นะครับ ชุดกันนะครับชุดกันมีตัวเดียวนะครับก็คือเก้าแปดนะครับไม่ออกนานแล้วพี่น้องตัวนี้นะ นี่เนาะอืมไม่ได้แอบเด้อนี่เขียนให้เห็นอยู่นะ นะครับนี่เด้อพี่น้องเก้าแปดตัวเดียว นะครับ เขียนไปเขียนมากกับสิริกับสิเนาไปแล้วพี่น้องเอานะครับไม่ชอบก็คือเลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะ มักจัดคัดผ่านพี่น้องโอ้พริกทำงานแล้วลิ้นแข็ง <laughs> ขออภัยพี่น้องนะครับเพราะว่าผมนะครับคัดจมูกมากต้องใช้พริกช่วยนะครับ อย่าลืมเก้าแปดเด้อนะครับถ้าเขาเราจะซวยจริงนะครับจะมาคู่เลยก็คือเก้าแปดนะครับผม สุดท้ายนะครับพี่น้องเฮงปังหมานโชคดีนะครับแปดห้า แปดสองแล้วก็เก้าแปด นะครับเอา ไม่เยอะหรอกเขียนให้เลย นี่แหละพี่น้องเอามักจัดขัดพานพี่น้องเนาะตัวเลขแนวทางมีเขามีหลุดนะครับ จังไหนก็ให้พี่น้องเฮงปังมานโชคดีร่ำรวยแล้วกัน ขอให้มาขอให้เข้าขอให้เฮงขอให้ปัง รับโชครับทรัพย์เนาะครับเงินไหลนองทองไหลมานะครับโชคดีเป็นของพี่ของน้องหมดสุผู้สุคน สูตรหวยน้าอ้วนเอาคลิปหน้าเลขมีที่มาใครที่รอมาเลย มารับเอาขอบคุณหลายๆครับผม